ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำคือทำให้เร็วที่สุดให้ทุกคนมีของเข้าบ้าน ให้ได้เร็วที่สุดเนาะตอนนี้สิ่งที่เราจะทำก็คืออีจันเนี่ยมากับเพื่อนๆที่เรียกกันว่าสังคมอีจันเราระดมของมาให้เป็นของจำเป็น บ้านที่ถูกท่วมมิดหลัง ใครท่วมมิดหลังยกมือ โอเคพวกนี้จะเป็นคนที่เราอยากได้อยากเจอก่อนพวกนี้คือของที่ระบาดแน่นอนถูกไหมของไม่มีเลยเราเอาของมาให้เนี่ยประมาณ กี่รายการอะ เราเดี๋ยวอ่านคร่าวๆให้ฟังก่อนนะ เรามีเครื่องครัวให้เรามีกล่องกำลังใจซึ่งเป็นพวกยาพวกของใช้ทั่วไปนะ มีน้ำดื่มมีข้าวสารมีหม้อหุงข้าว มีไมโครเวฟมีพัดลมมีกาน้ำร้อนเพราะว่าคนแก่ต้องกินน้ำร้อนเนาะ มีเสื้อผ้ามีทั้งมือสองและมีมือหนึ่งมีชุดชั้นใน ชุดชั้นในมีทั้งชายและหญิง มีผ้าเช็ดตัวผ้าห่มมีฟูกคือที่นอนแบบ5ฟุตและแบบ3ฟุตครึ่ง มีปลอกหมอนมีหมอนข้างมีหมอนมีให้ครบมีตู้เสื้อผ้านี่คือตู้เสื้อผ้าไซส์120ซึ่งให้แค่บ้านละหลังเนาะ แล้วก็มีเตียงเตียงเนี่ยจะให้สำหรับบ้านที่มีคนแก่อายุ60ขึ้นไป แต่นี้ วิธีคือจะแจกยังไงถ้าจะแจกเนี่ยต้องหนึ่งต้องรู้ความจริงให้ได้ก่อนว่าบ้านของตัวเองเนี่ยประสบปัญหาแบบนี้จริงๆคือไม่ใช่ท่วมแค่นี้แต่ท่วมจริงๆท่วมมิดจริงๆเนาะหรือท่วมแค่นี้แล้วมันหมดเลย ประมาณนี้ แต่นี้วิธีเราจะเอาข้อมูลมายังไงให้เร็วที่สุดก็คือเดี๋ยวจะแจกใบกรอกเนี่ยให้แต่อยากให้เรารวมกัน บ้านหนึ่งเนี่ยเวลาโดนน้ำท่วมมันไม่ได้โดนหลังเดียวถูกไหมมันต้องโดนใกล้ๆกันใช่ไหมแล้วมันมีกี่หลังถ้ารวมกันได้10คนรวมกัน7คนรวมกัน11คนอะไรเงี้ยก็ได้เดี๋ยวเราจะแจกใบให้1ใบ เขียนก่อนเลยว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องการเครื่องครัวเพราะได้แล้ว เครื่องครัวของเราเนี่ยจะมีกระทะ1ใบมีหม้อนี่ให้กี่เบอร์ไม่รู้2เบอร์เนาะ มีมีด3เล่มมีเขียงมีอ่างอะไรพวกเนี้ยจิปาถะ ฉะนั้นถ้าสมมุติบอกว่าเห็นเดินแล้วไม่ใช้ครับไม่ใช้ไม่ต้องเอา อันไหนที่ตัวเองมีแล้วตัวเองไม่ต้องเอาตัวเองต้องคิดในใจเลยว่ามีแล้วต้องปัง ให้คนที่ไม่มีเนาะเพราะว่าพี่จันไม่ได้มีเงินเป็นเยอะขนาดที่จะแจกให้ทุกคนได้ฉะนั้นเราต้องช่วยกันที่มาเพื่อความช่วยอีจันมาเพื่อช่วยทุกคนก็ต้องช่วยทุกคนจะอยู่ในสถานะไม่ใช่รับนะเรามาช่วยทุกคนก็จะได้ช่วยคนอื่นด้วยการที่เราไม่เอานี่คือการช่วยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวพอวันที่เราตกลงกันได้สมมติผ่านขบวนการลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยเราตกลงกันแล้วว่าอ้าวงั้น10 คนกลุ่มนี้มาเจอใครก็มาเจอแล้วก็จะมีรถเข็นให้แล้วก็รับไปทีละจุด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 จนกระทั่งถึงตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะเอาของทุกอย่างเนี่ยใส่รถกระบะ ใส่รถกระบะเสร็จมัดเรียบร้อยวิ่งไปที่บ้านเลยแล้วจะมีทหารตามไปยกตึงตึงตึงลงจัดบ้านให้เรียบร้อยโอเคไหมถ่ายรูปให้จันด้วยถ่ายรูปหนึ่งรูปเพื่อที่จันจะได้เอาเข้าแฟ้มว่าของและเงินที่จันได้มาจันจัดการเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่บอกความต้องการมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ตู้เตียงฟูกปลอกหมอนเนาะแต่มันจะมีบางคนที่เดือดร้อนกว่านั้นเช่นอุปกรณ์การทำอาชีพพัง เครื่องสูบน้ำพังหม้อก๋วยเตี๋ยวถูกพัดหายสว่านอยากได้สว่านเลื่อยอะไรประมาณเนี้ย ให้เขียนมาด้วย ในใบนั้น มัน
จับได้ไหมคะ
จับได้หมดอ่ะเขียนมาก่อนเขียนมาก่อน
จับเย็บผ้า จ้ะ
นะได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันแต่ให้เขียนมาก่อนให้มันนอกเหนือให้คือความจำเป็นของเรานะแล้ว เบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ได้คือจัดให้ได้เนี่ยจะเป็นของที่อยู่ในนี้แต่ถ้าของที่จะไม่ได้จัดมาเนี่ยจะอาจจะส่งตามให้ทีหลังโอเคไหม
จ้า
อ่ะอันนี้ถ้าใครได้ยินแปลว่าคนนั้นจะได้เขียน
จ้า
นะคะโอเคเนาะอ่ะ